แจ้งอีกนี่ว่าไม่ใช่ฝนจะตกอีกหรือ เอาแหวกกันคุยเลยมันมาตกมันต้องขึ้น อาการฝนไม่ตกต้องขึ้นแน่ เป็นแสดงมากขึ้นว่านแมงดีนี่แวนบอุ่น อาการ เมฆยังเต็มเลยว่า เห็นมันรู้ก่อนเล่าด้วย ฝนจะตกต้องรู้ล่วงหน้า อย่างหน่อยหนึ่งวัน มันดีสองวัน อากาศ มันบอกเสียงมันบอกมันเอง พยายามกรมอุตุเขาจะบอกมาลวงหนาลงนั้นเขาบอก อันนี้เรากรมอุตุเดิน นี่นี่บอก ว่าอย่างนั้นเนาะมันขึ้นว่านจะนอนอยู่ไร มันดีดมันดีดมัน กระตุก มีพระเท่าไรเนี่ย ทีนี้
37 องค์
ฮะ
37
เน้นสองเน้นสาม
มี
30เท่าไหร่
เณร4 องค์
พระ30เท่าไหร่
พระ37
37
ครับ
เน้นสามก็เป็น40นี่เลยเนี่ย
เณร4
มาจากไหนอีกเน้น
เมื่อวานมาองค์
มาจากไหน
มาจากวัดกุชันอิน เณรนันที่เป็นลูกของพ่อคำกอง
เน้นเป็นอะไร
เป็น ลูกของพ่อคำกอง
ลูก
คือเท่าเอง
อ๋อ
เขามาพัก 2-3 วัน
ทำบุญทอดกฐินแล้วยัง หรือไปทุกข์คือโครงยุ่งไปหมด เหมือนสุนัขเดินก้าวเดินสิบ เสียงลั่น เราอยู่กุฏิมัน หูเรากับปากพระที่พูดอยู่นี่มันห่างไกลกัน ยิ่งกว่าปากพระกับหูพระที่มันติดกันอยู่นะ ไม่ยิน นี่อยู่โน่นเสียงจนรำคาญ แต่ว่าขณะที่นึกของเพื่อน ทั้งชื่อว่าแต่ว่าเสียงว่าว่าว่า พูดอะไรไม่มีสติ นักปฏิบัติสติต้องติดตัวติดตัวติดตัว สอนมาจนแหลกหมดแล้ว ครูอาจารย์พาดำเนินมา เราก็ดำเนินมาซะจน ชินใจเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นหนังอันเดียวกันกับการลง ด้วย ความสงบสงัดด้วยความ มีสติสตังระมัดระวัง ที่มาเห็นอย่างนี้มัน หมู่เพื่อนไม่รู้นี่ ไม่เคยกับครูบาอาจารย์มา ตั้งสมัยท่าน หย่อนยานมากแล้วนะพ่อแม่ครูอาจารย์ ถึงขนาดนั้นยัง เปี้ยเปี้ยอยู่ความเคร่ง ตามสายตา ความรู้สึกของเรา แต่ท่านก่อนท่านหย่อนยานมาก ในป่าในเขาจริงยิ่งเด็ดกว่านั้น นี่ออกมาสู่หมู่คณะ มันเป็นเรื่อง ธรรมะเข้าไปมากเข้าไปมันเลอะเทอะ ท่านก็ทำหูหนวกตาบอดไปบ้างอะไรบ้าง ถึงขนาดนั้นยัง สายตาเราความรู้สึกของเรายังว่าท่านเคร่งเปี้ยเปี้ยอะไรเนี่ย เป็นอย่างนั้น อย่างคนอื่นเขาว่าเห็นว่าเราก็ว่าเคร่งนะ แต่เราผู้เป็นหัวหน้าดูมันจะตาย มันหย่อนมันยานจะพันแข้งพันขาถ้าเป็นเชือกเลยจะก้าวไม่ออก มันภูมิใจอยู่เลย ตลอดอาหารปัจจัยมัน เหลือเฟือ เดี๋ยวครูอาจารย์ ด้วยเป็นความสมัครใจด้วยกันทุกรูปทุกนาม อดอดอยากอยากขาดแคลนอะไรอะไรถ้าพูดถึงปัจจัยแล้วดีไม่ดีเกิดนับเกิดความสลดสังเวช ถ้าแบบสายตาโลกนะแต่ทำนั้นพกภาคภูมิใจ เพราะทำไม่ได้เจริญในสถานที่เหลือเฟือด้วยปัจจัยสี่แต่เจริญด้วย ความอดอยากขาดแคลนความทุกข์ความทรมานด้วยความสมัครใจฝึกฝนตัวเอง ต่างกันอย่างนั้น ผมพูดก็จนย้ำแล้วย้ำเล่า เรื่องความฉลาดแหลมคมละเอียดละออของกิเลส ทำ ก้าวไม่ออกทำก้าวไม่ออกเอื้อมไม่ถึง เพราะมันมีแต่ลวดลายของเดียวนั้นเต็มไปหมด ใน ใจและกิริยาของใจการแสดงออก มันไม่รู้ เพราะสิ่งรับรู้คือสติถูกมันเอา เก็บเขาลิ้นชักหมด สติปัญญา ที่ว่าสติปัญญาสติปัญญาเครื่องสังหารกิเลส ถูกกิเลสมันเก็บเขาลิ้นชักทั้งหมด ไม่มีเหลือ ไม่มีกิเลสจะมาออก เล่นหนังเล่นละครอะไรสักเท่าไหร่ ยกโคตรยกแส้มันมาเหยียบหมดขี้รถหัวเราก็จะไปรู้ได้ไงว่าเป็นกิเลส เมื่อสติปัญญา ถูกเก็บในลิ้นชักแล้ว นี่มันเป็นอย่างนี้มันไม่รู้จะทำไง ต่อเมื่อสติปัญญาก้าวออกนั่นที่ยังเคยพูดอีกนี่ก็ดี มันอยู่ไหนเห็นหมด ตามต้อนตามค่าแหลกแหลกแหลกพอถึง ขั้นสติปัญญาเกรียงไกร เป็นอัตโนมัติ จิตทั้งดวงเป็นโรงงาน ผลิตธรรม แทนกิเลส ผลิตตัวเองขึ้นในจิตนั่นแล้วเอาแล้วที่นี่ ไม่เคยรู้ก็เห็นมันก็รู้ก็เห็น มันหลบมันซ่อนมันออกฉากไหนต่อฉากไหนช่องไหนทางใดรู้หมดรู้หมด ตามต้อนตามฆ่าตามฟันแหลกด้วยสติปัญญาเกรียงไกรฟังที่สติปัญญาสติปัญญา อะไรจะแหลมคมยิ่งกว่าสติปัญญาแม้กิเลสว่ามันละเอียดแหลมคม ในตอนที่เรายังไม่มีสติปัญญาแต่มันจะไม่แหลมคม เมื่อสติปัญญาเกรียงไกรแล้ว เพราะนั้นมันถึงเหนือกันและฆ่ากันได้ เตือนแล้วเตือนเล่าพูดแล้วพูดเล่า พูดหนักก็พูดพูดเบาก็พูดพูดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเห็นโทษเห็นภัยของสิ่งที่เป็นภัยต่อจิตใจ มันก็ยังไม่เห็นทำไง นี่ก็ยิ่งแก่ลงทุกวันทุกวันอ่อนลงทุกวันดูลำพังเจ้าของ เงินก็ จะ หงลงกลมกราบอยู่แล้ว อันนี้จะเกี่ยวข้องกับแขกกับคนทั่วแผ่นดินและเกี่ยวกับพระกับเณร เจ้ากำลังมาจากไหนมาสอนหมู่สอนเพื่อนพอจะให้ซ้ำๆซักๆเป็นที่เข้าใจตลอดเวลา กระตุกกันอยู่เรื่อยมันจะมาเป็นรายได้อย่างนั้น ก็กำลังธาตุขันธ์ไม่อ่อนหน่อยนะ อยู่กับหมู่กับเพื่อน แบบทนอยู่นี่ก็ นับว่าแสนทนมานั่น การก้าวเข้าป่าเข้าโลกเนี่ยผมไปง่ายไม่ใช่ผมคุยนะ เพราะไม่ได้ผมไม่ได้คุ้นกับอะไร พอที่จะไปติดอันนั้นติดอันนี้ไม่ได้คุยผมพูดตามความจริง ตามความรู้สึกเป็นอย่างนั้น อยู่กับหมู่กับเพื่อนก็เหมือนอยู่คนเดียว จิตไม่ไปยุ่งอะไรก็ รับผิดชอบขันธ์อยู่เท่านั้นเอง อ๋อเพราะอย่างนั้น มันก็ยิ่งเบาหวิวเลยสิ แต่เรื่องอยู่เรื่องยาไม่ต้องยุ่ง ถ้าลงได้ก้าวไปแล้วยาไม่ได้ตามไปเลย มันมีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้นนะสัตว์เต็มโลกเต็มแผ่นดินเขามี หมอมีพยาบาลมีอยู่มียาที่ไหนเขายังไม่เห็น สูญพันธุ์ ทำไมเราเป็นคนทั้งคนพระทั้งองค์ จะกลัวตายนั่นนะ เกิดกับตายเป็นของคู่กันกลัวกันไปไหนเนี่ย จะแยกกันไปยังไง สิ่งที่แยกไม่ออกจะไปฝืนแยกทำไมเนี่ย มันอยู่ได้มันก็อยู่มันอยู่ไม่ได้มันจะไปก็ไป ก็เท่านั้นเอง นี่ทนอยู่นะทนอยู่ก็หมดด้วย นี่นะ